สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่เดอะมอลล์งามวงวานใกล้บ้านมาซื้อของก็เลยมาหาอะไรกินก่อนหิวแล้ว ก็เลยมาร้านนี้เลยบ้านหญิงคือเคยกินครั้งหนึ่งนานมากแล้วจำไม่ค่อยได้ละ
เคยกินด้วยเหรอ
แล้วคราวที่แล้วที่ เดินผ่านห้างอะไรแล้วก็ไปดูดูมีเมนูน่ากินวันนี้ก็เลยกะว่าจะมากินร้านนี้
ข้าวสับปะรดก็น่ากินนะ
มันจะดังไอเนี่ยข้าวไข่ข้นน่ะที่มัน
อ๋อเอาครับไปเลยกันไป
อันนี้มันเป็นป้าหญิงตะโกนอร่อยร้ายำคืออะไรปลาร้ายำ
<laughs>
อ๋อเป็นยำต่างๆอะไรอย่างงี้มา
อ๋อ อ๋อยำใส่ปลาร้าไม่ปลาร้าไง
อ๋อ ราคาประมาณ100ปลายๆถึง200นะคะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
เมนูพิเศษ
หอยเชลล์อ่ะเอามาดูเนื้ออันนี้ตำนานสู่ข้าวไข่ข้นแห่งสยามสู่ข้าวไข่ข้นทูน่าสไลด์จานแรก คืออะไรคือเรารู้ว่าที่เนี่ยเขาดังไอ้ข้าวไข่ข้นเขาอ่ะอันนี้เป็นเมนูพิเศษแต่ข้างเราสั่งแบบกะเพรา ก็จะมีข้าวไข่ข้นหอยลายพริกเผา ไข่ข้นฮาวายเอียน ไข่ข้นหน้าปลาเค็มคะน้าปลาเค็ม ไข่ข้นไก่ทอด ก็คือไข่เราเคยกินแล้ว ไข่ข้นเขาจะแบบข้นกำลังดีอ่ะ มันจะต้องแบบ
เหรอ ดิบไหม
ดิบค่อนข้างดิบถ้าเกิดว่าสุกอ่ะ มันจะไม่เป็นไข่ข้น เข้าใจว่า
อืม แม่สั่งอะไรไปนะ
เราสั่งไข่ข้นกะเพราไก่
อืม
ราคาประมาณ100ปลายๆนะ175 185มีขนมไอ้นี่ด้วยไอติม ฮะไอติมเจลาโต้หรอเขาบอก
บิยอส
เจลาโต้บิยอสคืออะไรอ่ะ
ไอบิยอสเป็นขนมปังเนี่ยขนมปังแบบ
ไอ้บางเนี้ยเหรอ อันนี้เป็นพวกกาแฟเย็น ขนมมีอะไรเนี่ย
เนี่ยขนมเป็นหน้าแรกอ่ะ
มีเอาขนมไว้หน้าแรกเนี่ยเป็นพวกลอดช่องน้ำแข็งใส อันนี้เป็น appetizer ต่างๆนะก็มีทั่วๆไปแหละแบบเท่าไหร่อ่ะ ประมาณ150ถึง200กว่าบาทมีแบบไส้กรอกอีสานข้าวไก่ปีกไก่วันนี้ไม่มีปีกไก่ทอดแล้วนะ <laughs> ปกติแม่ชอบสั่งแล้วก็จะมียำต่างๆเนี่ยยำมะม่วงยำหมูยอยำอะไรก็ประมาณ155ไปยัน200กว่าปอเปี๊ยะแฮมชีส110ถูกสุดอันไหนอ่ะอันนี้อ่ะ
เขามีเมนูแนะนำนะแม่อ่านข้อเมนูแนะนำก็ได้เนี่ยอันนี้อะไร
อ๋อ ที่ยกนิ้วเบอร์19ลาบหมูทอดโอ้น่ากินนะ
เฮ้ยแม่ปกติชอบไหมเหรอ
ลาบหมูทอดเอาไหม
ได้
ป้ากินไหม
ได้
ลองดู
อืม
สั่งเพิ่มน้องคะเอาลาบหมูทอดด้วย
เนาะ
ปกติจะเผ็ดมากไหมอ่ะ โอเคค่ะ
แล้วนี่อะไรที่ยกมือเนี่ย
แล้ว อันนี้ยกมือ <laughs> ยกนิ้ว มันเบรกแตกครีมชีสน้ำพริกหนุ่ม แปลกมากมันคงเป็นมันสไลด์ทอดอ่ะนะนี่ก็จะเป็นแกงต่างๆนะคะที่ได้รับการแนะนำก็คือแกงคั่วปูใบชะพูกับ
เฮ้ยน่ากินนะ
แกงเหลืองยอดมะพร้าวอ่อนปลากระพง
แกงปู500อ๋อ
แกงปูน่ากินนะ
แต่เหมือนหม้อใหญ่เป็นหม้อ
ใช่ก็เป็นแกงอีกนะคะแกงต่างๆนานาที่ยกมือจะเป็นไข่พะโล้
ไข่พะโล้ต้มยำกุ้ง
อะไรอย่างนี้ กับข้าวก็อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบผัดพวก stir fry ต่างๆนะมีกุ้งมีปูผงกะหรี่กุ้งซอสมะขามอะไรเงี้ยก็หน้าตาเหมือนแบบอาหารใต้ๆเหมือนกันนะปลากระพงนึ่งมะนาวปลาอะไรนะอย่างเงี้ยเขาเรียกปลาอะไร
ที่ยกนิ้วนี่ไข่อะไร
54 กระพงราดพริก59ไข่เจียวปูที่มันเป็นแบบหนาๆฟูๆอ่ะ
59 อ๋อหนาๆเท่าไหร่อ่ะ
495พวกผัดผักต่างๆแล้วกันอ่ะพูดรวมๆ
ผัดผักเขา140นะ
อันนี้เป็นข้าวผัดต่างๆข้าวผัดสับปะรดข้าวผัดน้ำพริกนี่ที่เราสั่งมีชูนิ้วด้วยข้าวเหนียวเอาไปผัดแล้วก็แปะด้วยหมูยอ
อืม
นี่ก็คือข้าวผัดปลาทูกากหมู ก็มียักยกนิ้วเหมือนกันนะแล้วก็อันนี้อะไรอ่ะเบอร์100ข้าวผัดบ้านหญิงอ๋อเป็นข้าวผัดของที่นี่ นี่นะคะ เดี๋ยวจะแหวกให้ดู
เยอะไหม
เป็นประมาณนี้ไม่เยิ้มเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยดิบ
เรากินได้ใช่ไหม
ป๊าป๊ากินได้
อ๋อมันเหมือนไข่เจียวเลยเนี่ย
ใช่แต่ว่ามันจะนิ่มๆเลยอ่ะ มันจะร้อนมากควันกระโหมงเลยอ่ะเดี๋ยว อ๋อมันอาจจะมีดิบบางตรงไงตรงนี้ ก็เฉยๆอ่ะ
กินไม่เป็นหรือเปล่า
ตรงนี้ดิบไหมก็ไม่ดิบแล้วว่าเราเคยกินแล้วว่ามันเหมือนมันดิบกว่านี้ถ้าดิบๆอ่ะเราว่าจะอร่อยอ่ะ
กินมันเขาเรียกอะไรอ่ะถ้าเกิดทำต่ออีกสักหนึ่งสองสามวิมันก็จะดิบกลายเป็นสุกเลยขึ้นอยู่กับฝีมือแม่ครัวจริงๆอ่ะ
ใช่ ขึ้นอยู่กลางกะ
อ๋อเดี๋ยวแม่ต้องบอกเขาว่าดิบ
ไม่รู้ขึ้นอยู่แบบหันมาคุยกันแบบเดียวจะสุกได้ทันทีเลยฮะ
ๆอืม
เฉยๆเลยอ่ะ
เฉยๆจืดๆธรรมดา
จืดๆต้องเอาน้ำพริกน้ำปลา มาแล้วข้าวเหนียวผัด เวลาสั่งเขามีน้ำซุปมาให้ด้วยนะ แปลกดีอ่ะเป็นข้าวเหนียวผัดชิมข้าวเหนียวก่อนนะ
จืดไหม จืดเลยเหรอ
เขามีอันนี้มาให้ด้วยอ่ะคืออะไรอ่ะเจ้าเหรอ มันจืดอ่ะ รสชาติไม่เป็นอย่างที่คิดเลยอ่ะเรานึกว่าจะผัดแล้วรสจะจัดเหมือนแบบพวกบะจ่างอ่ะ
<laughs> อืมจืด
กินกับหมูยอหมูยอมันเค็ม
ก็
ตัวหมูยอมันเค็มเฉย
รสชาติกลางๆนะ แต่มันเป็นข้าวเหนียวเหรอ
ๆก็ มันเหนียวกว่าอันเนี้ยแต่มันไม่ได้เป็นข้าวเหนียวแบบข้าวเหนียวข้าวเหนียวอ่ะจากหน้าตาแล้วคิดว่า คือที่เราเคยชอบอ่ะมันจะเป็นเหมือน เนื้อแห้งๆอ่ะใช่ไหมทอดเนื้อแห้งๆแต่อันเนี้ย
เออจะแห้งกว่านี้ แม่ชอบของร้านอะไรอ่ะ
มันทอดดูจำไม่ได้ที่เมื่อก่อนกินบ่อยๆร้านอะไรอะป๊าป๊า
อืม
ลาบหมูยอไอ้ลาบหมูก้อนเนี่ย จำไม่ได้เลยเหมือนไม่ได้กินนานมากแล้วเนาะ เนี่ยมันก็จะเป็นลาบหมูแล้วไปเป็นก้อนใช่ไหมซึ่งที่เรากินมันจะเป็นก้อนกลมๆเล็กๆกว่านี้แล้วอัดแน่นๆแล้วแห้งๆร้านอะไร
อืม เออร้านที่แม่กินเมื่อก่อนสั่งบ่อยมากร้านอะไรจำไม่ได้
ร้านอะไรอ่ะ สวยอ่ะ รู้แล้วชอบกินของร้านนี้ป่ะ คำพูน
อืมใช่
ใช่ไหมคำพูน
เออคำพูนอาหารอร่อยนะวันหลังพาไปรีวิวให้ดู
คำพูนเป็นอาหารอีสานอร่อยทุกอย่าง
ใช่ปลาชอบไอ้นี่มากเอ้ย <laughs> เอาไว้วันหลังไปรีวิวกันเดี๋ยว <laughs> รีวิวคำพูนในร้านนี้ จะอะไรอยู่อ่ะก็คือ กลางๆนะ
เอาข้าวเหนียวมากินกันกับลาบมันนี้แล้วกัน ค่าเสียหายวันนี้600กว่าบาทก็คือเขามี service charge 10% แต่ว่าไม่มีบวก7แล้วไม่มี VAT แล้วแต่ว่ากินไม่หมดด้วยอ่ะเหลือจานละนิดละหน่อย
เหลือทุกเมนูเลยปกติป้าไม่คนกินอะไรไม่เหลือนะ
ไม่ถูกปากอะไม่
ไม่ใช่ไม่อร่อยไม่ถูกปากแล้วกัน
แต่ ไม่ใช่ไม่อร่อยนะไม่ถูกปากเราละกันเพราะว่าเราเห็นเขาอะร้านเขาก็คนแน่นนะแบบบางทีมาเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยร้านเขาก็คนเต็มนะ
ข้าวผัดหมูยอข้าวเหนียวผัดหมูยอเพราะว่ามันจืดไป
จืดไปใช่
มันไม่มีรสชาติโดดเด่นอะไรขึ้นมาเลยหมูยอก็จืดๆข้าวตัวข้าวเหนียวก็จืดๆแล้วก็ตัวไอ้ข้าวไข่ข้นกะเพรามันธรรมดามากอ่ะ
เออ เออ มันธรรมดาไป
ไข่มันก็สุกไปใช่ไหมสำหรับแม่
เราว่าสุกไปหน่อยเราเคยไปกินเขานานแล้วอ่ะมันจะเยิ้มๆอย่างนั้นนะโอเค
แล้วตัวกะเพรา ตัวกะเพราก็แบบธรรมดามากส่วนไอ้นั่นเนี่ยอะไรนะ
ส่วน ลาบหมูก้อนทอด
ลาบหมูก้อนเนี่ยมันผิดพลาดตรงที่ว่าเออมันเอาไปชุบแป้งแล้วไปทอดแล้วแยะมากกิน
มันใหญ่ๆอ่ะ ใช่เลย
กินไม่ไหวจริงๆอืม
แต่ว่าที่เราร้านที่เราเคยกินมันจะเป็นก้อนๆแห้งๆอย่างนั้นอร่อยกรอบๆข้างนอกกรอบๆหน่อยนะ
เดี๋ยวหลังพาไปกิน
โอเคเดี๋ยวกินเสร็จเรามาแวะซื้อเครื่องเขียนนิดนึง B-Train เพราะว่า ไอ้ลิควิดน้องพิมพ์เขาหมดแล้วมันเป็นของที่ใช้แล้วหมดไปได้ยังไง
เพื่อนเพื่อนเอาไปใช้ใช่ไหม
หมด วันดีคืนดีก็จะมาบอกว่าไม่มีอะไรเหลือเลยสักอย่างเดียวอ่ะเพราะว่ามันหายหมด
ไม่ได้คือแต่เด็กๆชอบไปเล่นกันมั้งใช่ไหม
ไม่เราไม่รู้มันหายไปไหนอ่ะที่พิมพ์ใช้มันจะเป็น
เป็นระบายเล่น
ที่มันเปลี่ยนไส้ได้อ่ะที่ป๊าบอกว่านี่อะไรอ่ะที่วันนั้นป๊าถามอ่ะ
อืมยี่ห้ออะไรอะ
อยู่ดีเพน
ถามน้องเขาเลย
อะไรนะ <laughs> ยี่ห้ออะไรอยู่ดีๆก็ลืมอ่ะเพนเทลเหรอเอานี้ไปก่อนแล้วกันเนาะตาช้างนี่มันยังไงอุ้ยมันน่ารักดีนะเล็กๆอันเท่าไหร่เนี่ย25
เป็นเทลเหรอ
บาทจริงๆต้องเอาอันที่เหมือนแบบมันมีน้อยๆเล็กๆถูกๆเพราะว่าอะไรว่ามันหายบ่อย
นี่ไง15 บาทก็มีคุณแม่ นี่เป็นเทปใช่ไหม
ใช่ แต่ถ้าเกิดว่าถูกมากนะบางทีของแบบที่มันถูกๆเลยที่ซื้อของจีนน่ะขีดแล้วมันขาดขาดตลอดเลยเนอะไหม
อืม
แต่ว่าที่อยากได้แบบที่เป็นแท่งอย่างนั้นเพราะว่ามันมี refill ที่บ้านเต็มเลยแต่ตัวแม่มันน่ะหายหมดเกลี้ยงไงก็เดี๋ยวพอแล้วก็ปากกา
อืม แต่กาก็หายเหรอ
หายเรียบเลยอ่ะ อ๋อปากกาเขาจะเอาของไอ้มูจิป่ะ เอาถูกกว่านั้นได้ไหมหายเรียบเลยอ่ะปากกานะหลังๆมาใช้ของมูจิแล้วบอกว่าใช้กันทั้งห้องมูจิแล้วต้องติดสติกเกอร์พัน
มันใช้ดีไงครับมูจิ
ให้ ต้องถามก็เลยมันเขียนดีลื่นเหรอหรือยังไง แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ผ่านมูจิเอาอันอื่นไปก่อนได้ไหมอ๋อที่สำคัญจะซื้อปากกาแม่เธอรู้ว่าเราซื้อปากกาที่มันเป็นปากกาเจลหัวใหญ่เอาไว้เซ็นอะ
อืม
ซื้อไปกี่อันกี่อันก็ไม่เหลือหายตอนนี้เหลือ1อัน ใครเอาไปอ่ะอย่าจับได้นะ
ไม่รู้ปากกามันเป็นของใช้แล้ว
ไม่เข้าใจแล้วโต๊ะทำงานแม่อยู่ในนั้นมันหายไปหมดเลยอะโมโหมันจะเป็นรุ่น
สูญหายตลอดเวลา ใครใช้ปากกาแล้วหมึกหมดนี่เก่งมาก
เขียนได้แต่ว่าเราจะเอาแบบที่มันเป็นเจลอะเพราะว่ามันเซ็นชื่อได้เดี๋ยวหาก่อนอยู่ไหน มันจะเป็นจุดๆเหมือนกันที่เราชอบใช้ทั้งสีชมพูสีขาวอะ
อ๋อที่เมื่อเช้าให้ป๋าเซ็นใช่ไหมเออนะดีนะเซ็นแล้วสวยดี
อันนั้นอะ ซื้อมากี่อันกี่อันก็หาย
ยี่ห้ออะไร
จำไม่ได้จำใช้จำหน้าตาเอาไม่ได้จำยี่ห้อ
คือพอเซ็นแล้วเส้นมันหนาดีไง
ใช่แล้วมันหมึกมันจะแบบมันพอดีอ่ะหาไม่เจอเอาแบบนี้ก็ได้อ่ะป้าลองเซ็นสิ เซ็นแล้วเป็นไงลองขีดขีดดู
เซ็นเนี่ยอันตรายมากเลยบางคนเขา capture รูปไปนะแล้วไปใช้
ไม่ใช่ให้ขีดขีดดูเฉยๆโอเคไหมได้ไหม
ก็เนี่ย มันเล็กไปมันไม่เยิ้ม
เล็กไปเนาะ เอารุ่นนี้ก็ได้รุ่นนี้ก็พอได้นะของอะไรอะ
ยี่ห้อ
ยูนิบอล อันนี้ก็โอเคอยู่ แต่อันที่ต้องการไม่มีอีเนอร์เจลเนี่ย
อ๋อ
ตอนอยู่เซนซีเพื่อนเพื่อนใช้กันเยอะก็ใช้ยี่ห้อนี้พอมาอยู่แต่ที่เกษตรเพื่อน
เอาตามเพื่อน
<laughs> ฮิต มูจิก็ใช้มูจิกัน ไม่รู้ตามเพื่อนหรือเขาชอบเองด้วยไม่รู้ใช้ดินสอก็หมดเอายี่ห้ออะไรอ่ะ อันนี้โอ้โหจริงๆเมื่อก่อนใช้เพนเทลนี่45 บาทหายไปทั้งกล่องเลยเสียดายเอาแบบถูกๆพอเนาะ ยี่ห้อนี้ก็ได้ละมั้งเนี่ย ควอนตัมอะไรเนี่ยเหมือนกันแหละแต่มันจะน้อยกว่าหรือว่าอันนี้มี15อันอันนี้มี40อันอ๋อมันเยอะเอาอันน้อยๆแหละเวลาหายจะได้ไม่เสียดายนะทำไมอันนี้เหมือนไม่มีของอยู่ข้างในอะป๊าป๊า มีป่ะอ๋อมีโอเคอะได้ใช้ดินสอลิควิดปากกาโอเคป่ะพอใจตัง ใส่ตรงไหน